จากผลสแกนทางสมองคุณอนันต์พบว่าเป็นปกติเหมือนคนทั่วไป ดีใจด้วยนะครับ
ดีจังเลยค่ะ อืม แต่ทำไมคุณพ่อยังจำอะไรไม่ค่อยได้เลยเหรอคะ
พาคุณอนันต์ออกไปเดินข้างนอกก่อน
คุณพ่อชอบเก็บตัว เล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่แต่ในห้อง ไม่ค่อยชอบให้ใครเข้าไปยุ่งด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ น่าแปลกนะจำอะไรไม่ได้ แต่สามารถเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้ความจำพอสมควร แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
คุณพ่อชอบไปนั่งสวนสาธารณะ พูดคุยกับผู้คน แล้วก็ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง อย่างเช่น เก็บกวาดห้อง แล้วก็ทิ้งขยะด้วยค่ะ
ผมขอสังเกตพฤติกรรมคุณอนันต์สักสองสามวัน และช่วงนี้คุณอลิศช่วยสังเกตพฤติกรรมคุณอนันต์ไปเรื่อยๆ และแจ้งให้หมอทราบด้วยนะครับ
จ้า ไป ดีๆนะคะ
เดี๋ยวคุณอนันต์นั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ระวังเปียกนะคะระวังเปียก อ่ะเดี๋ยวนับน้าไปซื้อของก่อนนะคะ โอเคค่ะ
เฮ้ย นั่นมันเด็กผู้หญิงที่ชื่อมาย่าใช่เหรอวะ
นี่แหละ คนที่จ่าเริงอยากได้ตัว
ไป ออกไปเล่นนานแล้ว
ไปลุกขึ้น
ไปมาดิ
ไม่ไปไป อะไรกันเนี่ยอะไรกันอะไรกันนี่อะไรกันคะ
ก็จะพาไปห้องพักไง ออกมาเล่นนานแล้ว
เข้าใจผิดแล้วค่ะน้องเขาแค่มาตรวจ
มาตรวจก็ต้องเข้าห้องตรวจ ไป
ไม่นะนี่จะเอามาย่าไปไหนจะเอามาย่าไปไหน มาย่าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย มาย่า
ถอยไป
ปล่อย
ปล่อยเหรอ เฮ้ย
อะไรกันคะ คือ มีคนจะจับตัวมาย่าไปค่ะแต่ พี่อนันต์ช่วยเอาไว้ค่ะ
บัคกะบูอินเตอร์